พิจารณาดูการรับใช้ของพระเยซู ในชีวิต 33 ปีที่พระองค์มีอยู่นะครับ หลังจากรับใช้ครอบครัว 30 ปีเสร็จแล้วนะครับ พระองค์ก็ออกไปทุกหมู่บ้าน ประกาศข่าวประเสริฐ วางมือรักษาโรค พระองค์ทำการอัศจรรย์ พระองค์ทำไว้เพื่อคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับ เห็นพระลักษณะของพระเจ้า ที่อยู่ในชีวิตพระเยซู พระองค์รักคุณ พระเจ้าไม่ใช่เป็นคนลงโทษหรือให้ป่วย แต่พระองค์เป็นผู้ทรงรักษาให้คุณมีเสรีภาพ พระองค์เป็นคนที่ให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิม ก็บางคนก็สอบถามเรื่องนี้นะครับว่า อาจารย์ครับ เราตั้งใจสอนพระคำของพระเจ้าให้เพื่อน เราตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐกับเพื่อนหรือครอบครัว แต่เขาเนี่ยมันปฏิเสธ เราพยายามดึงเขาเหนื่อยมาก เราจะทำยังไงดี อาจารย์มีวิธีไหม นะครับ ก็ช่วง มันคำตอบนั้นนะครับ จะอยู่นี่ครับ ถ้าเราเห็น วิธีการรับใช้ของพระเยซูคริสต์นะครับ เราก็คงเจอ วิธีการรับใช้ของพระเยซูคริสต์ที่แตกต่างกับพวกเรา สำหรับพระเยซูคริสต์นะครับ เขาไม่ตั้งใจรวบรวมสมาชิก ในสถานที่เดียวกัน แต่ว่าวิธีของพระเยซูคริสต์นะครับ วิธีเดียวกับอย่างที่พระเยซูฝากไว้กับพวกเรา เช่น พระเยซูฝากเราว่าจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วแผ่นดินโลก แม้ว่ามีโอกาสไม่มีโอกาสต้องประกาศใช่ไหมครับ กับทุกคน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็สร้างสาวกพระเยซูนะครับ เพื่อ ว่าเขาที่รับเชื่อก็ใช้ชีวิตอย่างพระเยซูคริสต์ได้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่พระองค์ฝากมา งั้นเราเข้าไปพิจารณาดูการรับใช้ของพระเยซู ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ในชีวิต 33 ปีที่พระองค์มีอยู่นะครับ พระองค์ก็ไม่อยากเสียเวลา จึง หลังจากรับใช้ครอบครัว 30 ปีเสร็จแล้วนะครับ พระองค์ก็ออกไปทุกหมู่บ้าน ทำอะไรครับ ประกาศข่าวประเสริฐ ตอนที่ประกาศข่าวประเสริฐนะครับ พระองค์วางมือรักษาโรค พระองค์ทำการอัศจรรย์ คนที่ผีเข้าไล่ออก ใช่ไหมครับ ทั้งสามเรื่องนี้นะครับ พระองค์ทำไว้เพื่อคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับ เห็นพระลักษณะของพระเจ้า ที่อยู่ในชีวิตพระเยซู ว่าพระองค์รักคุณ ให้ดูว่าพระองค์ไม่อยากให้คุณเจ็บป่วย ให้ดูว่าพระองค์ไม่อยากให้คุณ ถูกบังคับจากใคร พระเยซูตั้งใจให้ประชาชนเข้าใจว่า พระเจ้าไม่ใช่เป็นคนลงโทษหรือให้ป่วย แต่พระองค์เป็นผู้ทรงรักษา พระองค์เป็นคนที่ให้คุณมีเสรีภาพ พระองค์เป็นให้คนที่คุณกินข้าวได้ พระองค์เป็นคนที่สงสารคุณ พระองค์เป็นคนที่ให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิม พระองค์เป็นคนที่น่ารัก และวันนี้ความน่ารักของพระเจ้า อยู่ที่นี่ ให้เห็นผ่านทางชีวิตพระเยซู ก็เลยไปทุกหมู่บ้านแล้วนะครับ ประกาศข่าวประเสริฐ และให้พวกเขานะครับเชื่อพระเมสสิยาเป็นพระเยซูคริสต์นะครับ และก็หลังจากประกาศข่าวประเสริฐและทำการอัศจรรย์แล้วนะครับ ในที่ที่พระองค์ประกาศทุกที่ แม้ว่ามีโอกาสหรือไม่มีโอกาสทำอย่างนี้ทุกที่นะครับ แล้วพระองค์เลือกบางคน เลือกบางคนใคร บางคนแบบไหน พระองค์เลือกบางคนที่พร้อมที่จะฟังพระเยซู พร้อมที่จะติดตามพระเยซู พระองค์เลือกคนที่ทิ้งทุกอย่างเพื่อติดตามพระเยซูนะครับงั้นเราก็พิจารณาดูบางเรื่องได้ที่หนึ่ง พระองค์ประกาศทุกคน แม้ว่าเขาเป็นคนดีร้าย หรือเขาเป็นคนที่ปฏิเสธพระเยซูไม่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ก็ตาม ประกาศทุกคน แล้วก็วิธีที่สองนะครับ แม้ว่าประกาศทุกที่ก็ตาม พระองค์นะครับ เลือกบางคนที่อยู่ในกลุ่มใหญ่ที่นั่นครับ ที่พระองค์เคยประกาศ เช่นเปโตรก็มาสาวก 12 คนใช่ไหมครับ นอกจากนั้นนะครับ มี 70 คนอีกด้วย ใช่ไหมครับ แล้วก็สร้าง2คน 2 คนให้ไป พวกเขาไปที่ที่พระองค์อยากไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าวิธีของพระเยซูคริสต์นะครับ ประกาศกับทุกคน แต่เลือกสาวกนะครับ บางคน ประกาศทำไม เพื่อสร้างสาวก เพราะฉะนั้นประกาศกับทุกคน จึงในบรรดากลุ่มใหญ่ พระองค์เลือกบางคนที่พร้อมที่จะติดตาม แล้วก็เรียกว่านี่เป็นลูกแกะของเรา ลูกแกะของเราสามารถฟังเสียงของผู้เลี้ยงได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ นี่เป็นวิธีการรับใช้ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมาก อาจารย์ครับเขาไม่ฟังเหนื่อยครับ ถ้าไม่ฟังนะครับ จะไม่ต้องนำก็ได้ ทำไมล่ะครับ ไม่ใช่ลูกแกะที่พระเจ้าฝากมา แต่เรามีหน้าที่ที่ประกาศทุกคน แม้ว่าพร้อมไม่พร้อม โอเค ประกาศ แม้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อม วางมืออธิษฐาน แม้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อม เราช่วยให้เขามีเสรีภาพ ใช่ไหมครับ แต่ในที่นั่นนะครับ มีใครพร้อม มีใครฟังข่าวประเสริฐ พระคำที่คุณแบ่งปัน คนนั้นแหละ ลูกแกะที่พระองค์ฝากให้พี่น้องครับ นี่เป็นลูกแกะที่พระองค์ฝากไว้กับคุณโดยเฉพาะครับ คนนั้นแหละ แม้ว่าเขาเป็นแม่หรือพ่อ หรือเขาเป็นน้องสาว น้องชายหรือเพื่อน หรือเขาเป็นเพื่อนทำงาน เขาเป็นเพื่อนโรงเรียน ถ้าเราประกาศแล้วเขารับเชื่อ แต่เขาฟังพระคำที่เราแบ่งปัน คนนั้นครับ ลูกแกะที่พระองค์ฝากมา อาจารย์ครับคนที่ไม่ฟังจะทำยังไงครับ คุณชวนสอนหลายครั้งแล้ว แต่ปฏิเสธหรือไม่ฟัง เราสอนเต็มที่แล้วใช่ไหมครับ แต่เขายังไงก็ปฏิเสธหรือไม่ฟัง ขอโทษนะครับ ไม่ใช่ลูกแกะที่พระองค์ฝากไว้คุณครับ ไม่ต้องเครียด ถ้าไม่ใช่ลูกแกะเรานะครับ งั้นเราไม่มีความรับผิดชอบ <laughs> อาจารย์ครับงั้นใครรับผิดชอบครับ น่าจะมีคนที่พระเจ้าฝากไว้คนอื่นนะครับ เราเชื่ออย่างนั้น อาจารย์ครับเขาเป็น พ่อแม่เราเองนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามีเวลาของพระเจ้าครับ สิ่งที่เราเชื่ออยู่เนี่ยเราพูดไปเรื่อยๆ แต่คงวันนี้เขาไม่ฟัง แต่วันหน้าหรือเดือนหน้าคงพร้อมที่จะฟังก็ได้ งั้นช่วงนั้นแหละกลายเป็นลูกแกะของเรา ลูกแกะหมายความว่าเป็นดวงวิญญาณที่พระองค์ฝากไว้กับคุณครับ เพื่อเขามีโอกาสที่ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง อาหารที่เขาเติบโตได้ ให้เป็นสถานที่ที่เขาผิดพลาดได้เมื่อเขาปฏิบัติตามพระคำและพระวิญญาณ อันนี้เรียกว่าคริสตจักรค่ะคริสตจักร เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนที่ติดตามคุณ เมื่อมีคนที่ฟังข่าวประเสริฐที่คุณแบ่งปันมา หรือพระคำที่คุณแบ่งปันมา ฟังแล้วปฏิบัติตามอยู่ อ๋อ คุณกลายเป็น ผู้เลี้ยงแกะครับตำแหน่งหน้าที่ที่พระเจ้าฝากไว้คุณนะครับ คุณเป็นผู้เลี้ยงแกะ งั้นคุณมีความรับผิดชอบกับ พวกเขา ให้เขามีโอกาส แม้ว่าเขาผิดหรือถูกก็ตาม ให้มีโอกาสและสอน สิ่งที่คุณสอนมาให้มีโอกาสที่เขาประสบการณ์ในชีวิตจริงของเขา จนถึงเขาโตมาเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระเยซู อย่าเสียใจกับคนที่ไม่ฟัง นะครับ อย่าเสียใจ เพราะมันไม่ใช่ลูกแกะเราเสียใจทำไม ก็ถ้าเราสังเกตนะครับ พระเจ้าพระเยซูคริสต์รับใช้แบบนี้ แต่แม้ว่าเขาปฏิเสธพระเยซูหรือไม่ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ก็ตาม พระองค์รักเขาเต็มที่ รักจนนิรันดร์นะครับ แม้ว่าด่าพระเยซูให้ตายบนไม้กางเขนกับพระเยซูคริสต์ก็ตาม พระองค์รักเขานิรันดร์ แต่ พระองค์ก็สอนแต่ สาวกครับ ที่ฟังพระเยซู ถ้าไม่ฟังล่ะครับ พระองค์ก็หนีไปครับ คนที่กินขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว พวกเขานะครับได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้ากับขนมปังและปลา แล้วก็หลังจากนั้น 5,000 คนที่กินด้วยการอัศจรรย์ของพระเยซู เขาก็ติดตามพระเยซูทั่วเลย แล้วก็อยากให้พระเยซูเป็นหัวหน้าหมู่บ้านของเขา แต่พระองค์หนีเลย หนีทำไม เพราะว่าพระองค์รู้ว่าพวกเขาติดตามเพราะขนมปัง ถ้าเราอ่านบทบริบทนั้นนะครับ บทนั้นเลยนะครับ งั้นพระองค์ก็สอนกับพวกเขาต่อนะครับ หลังจากทำการอัศจรรย์ปลา2ตัวกับขนมปัง5ก้อนนะครับ พระองค์ก็บอกกับพวกเขาโดยตรงเลย พวกท่านติดตามผมมาเพราะขนมปังที่ผมให้คุณ แต่ทุกท่านรู้ไหม ผมเป็นขนมปังนิรันดร์ ผมไม่ใช่เป็นคนที่ผลิตขนมปังแล้วให้คุณอิ่ม แต่ผมเป็นขนมปังนิรันดร์ มีใครที่กินผม คุณจะไม่กระหายอีกต่อไป คุณจะไม่หิวอีกต่อไป มีใครที่กินผมเนี่ยได้รับชีวิตนิรันดร์ แล้วก็ติดตามผมไหม แล้วตั้งแต่วันนั้น ผมไม่มีขนมปังที่ให้คุณ มีแต่ขนมปังนิรันดร์ หลังจากนั้นนะครับ 5,000 คนที่ติดตามมาหนีหมดเลย แล้วก็พระองค์ก็ถามกับสาวก ถามกับเปโตรว่า คุณก็หนีไปเลยเหรอ เปโตรก็บอกว่า ขนมปังนิรันดร์อยู่ที่นี่ ผมจะไปไหนครับพระองค์ นี่เป็นคำตอบของเปโตร ใช่คนนั้นแหละ ลูกแกะที่พระเจ้าฝากไว้กับพระเยซูคริสต์ เอเมน การรับใช้ของเราก็เช่นกัน การรับใช้ของคุณก็เช่นกัน เราประกาศกับทุกคน เราสอนไว้ทุกคน แต่มีใครฟังสิ่งที่เราแบ่งปัน มีใครที่ฟังเรื่องคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว เข้ามาวิสัยทัศน์เรา อยากจะทำด้วยกับเรา อยากจะฝึกอบรมด้วยกับพวกเรา มีใครอยากอยู่ในการดูแลของเรา เพื่อให้เขาเป็นคนที่โตมาเต็มที่ โตถึงขนาดความไพบูลย์ของพระเยซู หมายความว่าเพื่อเขาใช้ชีวิตอย่างบุคลิกของพระเยซูคริสต์ เขาจะติดตามเราไหม อยากจะฟังเราไหม อยากจะเรียนรู้สิ่งที่เราแบ่งปันอยู่ไหมอ๋อคนนั้นแหละ เป็นดวงวิญญาณที่พระองค์ฝากไว้กับคุณครับ เฉพาะคนนั้นนะครับ คุณมีความรับผิดชอบครับงั้นคนอื่นล่ะครับ ยังไม่มีครับ อาจารย์กับพ่อแม่เราเองครับ อย่ากังวลอย่าห่วงเลย มีเวลาของมันครับ แต่เราประกาศเรื่อยๆ แต่เราสอนเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ลูกแกะเรา งั้นคงมีผู้เลี้ยง คนอื่นน่าจะมีก็ได้ หรือมีเวลาของคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนของมันเอง จนถึงรับเชื่อแล้ว ทางครอบครัวรับเชื่อแล้ว ทางครอบครัวก็สาวกของพระเยซูคริสต์ได้ มีเวลาของมัน ก็เลยอย่าถอดใจ อย่าเสียใจกับคนที่ไม่ฟังสิ่งที่พี่น้องเราสอนอยู่นะครับ นะครับ เอามาบางคนก็พูดถึงเรื่องภาษาแปลกๆเขายอมทุกอย่างแต่เขาปฏิเสธภาษาแปลกๆไม่ใช่ลูกแกะเราไม่ใช่ลูกแกะเรา <laughs> ถ้าแกะของเรานะครับเขาฟังเราครับ นี่เป็นสิ่งที่พระเยซูสอนมา เราก็ความคิดเห็นการรับใช้ของเราก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ